เย็บผ้าวนจ้ะ เย็บผ้าวน เย็บผ้าวนมันก็ง่าย สำหรับคนที่ทำเป็นนะคะ ก็จะยากสำหรับคนที่ทำไม่เป็น วิธีเย็บนี่ก็สำคัญนะคะ วิธีเย็บผ้าวนนี่ก็สำคัญนะคะ สำคัญตรงที่ว่าเราต้องเย็บให้ให้ถูกทางนะคะ อ่า ได้หมดเนี่ยค่ะ ปัญหาของการเย็บผ้าวน ก็จะมีได้หมดบ้าง แล้วก็ได้กระดกบ้างนะคะ ปัญหาของ ของ อ่า เราเย็บผ้านี่แหละเนาะ ก็ได้หมดบ้าง แล้วก็ได้กระดกบ้าง ขาดบ่อยบ้าง อะไรเงี้ย ได้ขาดบ่อย ถ้าชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ มี มีสามเหลี่ยม มีวงรีนะ หน้าผ้าเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องว่า ตรงแบบสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นอย่างนี้นะ สมมติว่างานเราแปดเนาะ เราก็ แล้วก็มานั่ง นั่งเรียง แล้วก็ การทำผ้าวนเนี่ย เราต้องมอง มองหน้าผ้าให้ออกจริงๆนั่นแหละค่ะ มองผ้าให้ออกเลยว่าเราจะต้อง เรียงยังไง ผ้าแบบนี้เราจะเรียงยังไง เราจะไปยังไงนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ วันหนึ่งอ่ะทำได้เยอะไหมไม่เยอะนะคะ ถ้าเราไม่ทำเราก็เราก็ไม่ได้เลยเราต้องทำ หนูเย็บผ้าไม่ไวหรอกจ้ะ ด้วยความชอบ เย็บผ้าวนเราต้อง เราต้องเย็บลงมาทางเดียวกันนะคะ สมมติว่าเราเรียงมาทางนี้เราก็ต้องเย็บลงมาทางนี้เหมือนกันนะคะ สมมติว่าเราเราเรียงเราเรียงแนวผ้าลงมาทางนี้ เราก็ต้องเย็บลงมาทางนี้นะคะ ผ้าเราจะได้ไม่แตกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเราเรียงลงมาทางนี้ เวลาเราเย็บเราเย็บลงมาทางนี้ผ้าเราก็จะออกมาไม่สวยนะคะ ออกมาแตก แตกหมดแล้วค่ะเนี่ยเนาะ สมมติว่าเราเรียงเนี่ย เนี่ยหน้าผ้าตัวนี้นะคะ สมมติว่าเราถ้าเราเรียงเนี่ยเราเรียงมาแบบนี้เนาะ เราเรียงลงมาแบบนี้เนี่ย แล้วเราจะมาเย็บแบบนี้เนี่ยมันก็ มันก็ไม่สวยนะคะ ผ้าเราก็จะแตกหมด เราก็ต้องเย็บลงมาทางเดียวกันกับทางที่เราเรียงนะคะ แต่เลาะริมเนี่ยเราต้องเลาะริมให้หมดนะคะ อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่มีไส้ผ้า ไส้ผ้าไหม ไส้ผ้าไม่มีเราก็ต้องเอามาใส่ สงสัยจะลืม นั่งเรียงไปสงสัยจะลืมใส่นะคะ เราต้อง เราก็ ผ้าเศษที่อยู่ใกล้มือเรานี่แหละค่ะ เราก็จับมา จับมาเรียงเลยค่ะ เนี่ยจ้าเวลาที่เราเย็บเนี่ย ถ้าเกิดมันบินบินแบบนี้เราก็มาเลาะออก นี่ก็ได้ค่ะ สีดำทั้งสองด้านเลย ทั้งสองฝั่งเลย ผ้าวนนี้เราจะรูดก็ได้นะคะ นี้เรา เรา เรารูด เราไม่ได้คว่ำ เพราะว่าผ้าข้างล่างมันยืดนะคะ ยืดกว่าข้างบน นี่กลับมาให้ดูนะคะ ต้องเย็บลงมาทางเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะไม่แตก อันนี้ก็ลืมใส่ ใส่ไม่เต็ม ก็เศษผ้าที่เราอยู่ข้างๆเรานี่แหละค่ะ เศษผ้าที่อยู่ข้างๆนี้เราก็มาใส่ได้ ถ้าเย็บลงมาทางเดียวกันรับรองว่าค่ะไม่แตกนะคะ ผ้าก็จะออกมาสวยๆ ได้ค่ะ ผ้าเกือบโค่น ผ้าชิ้นเล็กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้นนะคะ ออกมาก็สวยเหมือนกันค่ะ เย็บ พอเราเย็บเสร็จก็ออกมาสวยเหมือนกัน แต่ตอนที่เรานั่งเรียงอาจจะเสียเวลาตอนที่เรานั่งเรียงนั่นแหละค่ะ เพราะผ้ามันชิ้นเล็กเนาะ เวลาเรามาเรียงก็จะเสียเวลาค่ะ มันไม่เหมือนผ้าชิ้นใหญ่นะ ทำผ้าวนน่ะ ถ้าเราขาดสิ่งหนึ่งไป แนะนำอย่าทำนะคะ อย่าทำเลยเนาะ ทำผ้าวนถ้าขาดสิ่งนี้เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งนี้คืออะไรเนาะ สิ่งนี้คือเวลาค่ะ เวลา แล้วก็ความอดทน สิ่งสิ่งนั้นคือความอดทนนะคะ ถ้าเราไม่มีความอดทน เราไม่มีความ เราไม่มีความอดทน เราไม่มีเวลา แนะนำอย่าทำนะคะ อย่าทำเลยเนาะ เพราะงานผ้าวนน่ะเป็นงานที่ยากนะคะ เป็นงานที่ยาก แนะนำอย่าทำนะคะ ถ้าเราขาดสิ่งสิ่งนี้ไปหลักๆแล้วคือเราต้องมีเวลานะคะ ทำผ้าวนน่ะ เราต้องมีเวลาแล้วเราต้องมีความอดทนสูงมากๆนะคะ ถ้าไม่มีสองสิ่งนี้นะคะ อย่าทำเลยนะคะ อย่าทำเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเรา เรา เราจะจมทุนค่ะ เดี๋ยวเราจะจมทุน เราจะเสียเวลาเปล่านะคะ การทำผ้าวนถ้าเราไม่มีเวลาแล้วเราอย่าทำนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะมากค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ทำผ้าวน แล้วเรากว่าจะได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ มัน มันยาก มันหลายขั้นตอน เนี่ยค่ะ อย่างผ้าตุชิ้นเนี้ยกว่าจะได้ กว่าจะได้ใช้เวลานั่งเรียงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ นั่งเรียง ใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทนมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะสิ่งนี้ไปอ่ะ หนูไม่แนะนำให้ทำเนาะ ผ้าวนนะคะ ไม่มีสิ่งหนึ่งนี่คือ การเวลาเนาะ คือเวลานี่แหละค่ะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือเวลา ถ้าเราไม่มีเวลาก็อย่าทำผ้าวนนะคะ ใช้เวลาความอดทนความพยายามค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ อันนี้หนูไม่ได้ว่าใครเนาะค่ะเนาะ คือเราก็คืออธิบายให้ฟังนั่นแหละค่ะ ว่าถ้าเกิดเราทำผ้าวนแล้วเราต้องมีเวลาเยอะนะ ต้องใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ใช้เวลาเยอะ ใช้ความอดทน ความพยายามสูงมากๆเลยนะคะ เนี่ย อย่างปัญหาเกี่ยวกับจักรเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเย็บผ้าไปเนี่ย ด้ายขาดบ่อย ด้ายกระดกเงี้ย เราก็ไม่ได้งานแล้ว ด้ายงอกอย่างนี้นะ แล้วก็ได้ไม่ ไม่ได้งาน สำหรับพี่ๆที่เก่งและช่างหลายๆท่านที่เก่งก็ ก็ดีอยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับมือใหม่เลยที่แบบเย็บผ้ายังไม่เป็นเหมือนหนูนี่แหละ เย็บผ้าไม่เป็นแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับจักร แล้วก็ด้ายขาดบ่อย แล้วก็ไม่รู้วิ ไม่รู้หน้าผ้า เราจะเรียงยังไง เราจะไปยังไงนะคะ แนะนำว่าถ้าอยากทำจริงๆอ่ะ หาเอาที่ที่แบบว่าไม่ต้องเยอะนะคะ ลงผ้าไม่ต้องเยอะ ลงผ้าทีก็เราก็หาซื้อตามที่เราใกล้ตัวของเราที่สุดนะคะ เอาที่ว่าเราลงทุนไม่เยอะ เราลองทำดูก่อน ถ้าเราทำได้เราค่อยทำเยอะๆนะคะ ถ้าว่าเราไม่มีเวลาด้วย เราก็ทุนเราก็ยิ่งไม่ค่อยมีเนาะ อันเนี้ย แนะนำว่าถ้าอยากทำจริงๆอ่ะ ดูศึกษางานให้ดีๆนะคะ ศึกษาให้งานให้ดีๆก่อน แล้วยิ่ง ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีคนรู้จักเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย แล้วก็อยู่ตามช่องออนไลน์ทั่วไปเนี่ย เรา เราสามารถดูแล้วก็ศึกษาได้เลยนะคะ ช่องทางแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละช่องเนี่ยดูได้หมดเลยนะคะ วิธีทำแล้วก็เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ ว่าการทำอะไรเราต้องลงทุน แล้วเราไม่มีเวลาด้วยเนี่ย เราก็ยิ่งทำไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าการทำผ้าวนน่ะมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ผลตอบแทนมาก็ได้ไม่เยอะนะคะ ได้ไม่เยอะบอกตรงว่าได้ไม่เยอะ แต่พอได้ค่าขนม ค่ากาแฟค่ะ นี่แนะนำด้วยความ เรามี เรารู้จักกับคนรอบข้าง เรารู้จักหลายๆคนที่อยากทำค่ะ อยากทำ แล้วก็ทุนไม่มี แล้วก็แบบทุนมีน้อย ทุนน้อยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็เราก็ต้อง เราก็ต้องหาซื้อผ้าเนี่ย ซื้ออุปกรณ์ทำทุกอย่างเนี่ย เราต้องมีนะ แล้วเราต้องมานั่งทำอีก เนาะ เรา อันนี้เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยที่ว่าคนรู้จักนะคะ คนรอบข้างที่เคยรู้จักกันนะคะ ที่เคย ที่รู้จักนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็มาดูงานมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ มาดู มาดูงานว่าทำยากไหมค่ะ อันนั้นน่ะคือ คือพี่เขาคือดีมากๆนะคะ ว่าเขาอยากทำ แล้วก็เขามาลองศึกษางาน แล้วก็เขามาลองเย็บเนี่ย เขาเป็นคนเย็บผ้าเป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเย็บผ้าที่โรงงาน โรงงานเย็บผ้านั่นแหละค่ะ โรงงานเย็บผ้า แล้วเขาก็มาเรียนรู้ดู เขาก็บอกว่า โอ๊ย มันทำยากอ่ะ มันทำยากเนาะ เขาก็ว่าอย่างนี้แหละ มันทำยาก ทำยากจังเลย แล้วก็ได้ต่อกิโลก็ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบ เขาเคย เคยทำงานได้แบบว่าเขาได้ค่าตอบแทนเยอะๆเนาะ แล้วจะ แล้วมาทำได้น้อยอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ทำค่ะ อันนี้คือประสบการณ์เป็นเรื่องที่เจอมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ได้น้อยเราต้องมาลงทุนอีกเงี้ย แล้วก็เวลามันต้องใช้เวลาเยอะมากในการทำนะคะ ก็อยากจะแนะนำเนาะ อยากจะแนะนำนะคะ หนูทำให้ดูนี่คือให้เป็นแรงบันดาลใจ ไม่ได้ว่าอยากให้ทุกคนทำ คือแนะนำให้ดูเนี่ยว่า สมมติว่าอย่างผ้าเราเนี่ยมันหน้าผ้าเนี่ย บางคนเขาก็ทำใหม่ อาจจะเริ่มทำ อาจจะทำไม่เป็นนะคะ นี่สำหรับคนที่ยังไม่ ยังทำไม่เป็นเราก็เริ่มทำเนาะ ก็เลยแนะนำแบบนี้ให้ดูค่ะว่า ผ้าวิธีเย็บจะเย็บยังไง วิธีที่เราเรียงเรียงแบบไหนเรียงไปทางเดียวกัน เย็บไปทางเดียวกัน ผ้าเราจะได้วิธีเย็บผ้าไม่ให้ผ้าย่นทำแบบไหน วิธีที่จะทำให้ผ้าที่เราเรียงมาเย็บง่ายๆทำแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่เราแนะนำด้วยการได้ด้วยความที่เราเราทำมาแบบนี้นะคะ เราทำมาแบบนี้แล้วว่ามันง่าย เพราะตอนที่ทำแรกๆนะก็สเปะสปะไม่รู้ยังยังยังจัดระเบียบตัวเองไม่ได้ ยังจัดระเบียบกับงานไม่ได้ ก็เลย ต้อง มาแบบมาปรับใหม่นั่นแหละค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งนะคะ มาชั่งเพื่อจะให้ได้ ห้ากิโลนะคะ ตั้งละห้ากิโลแล้วเราเพื่อเพื่อเราจะไป แพ็คใส่ถุงนะคะ ห้ากิโลนี้เราแบ่งเป็นสองมัดนะคะ เวลาเราเราไป แพ็คใส่ถุงแล้วอ่ะมันจะง่ายนะคะ ถุงละเนี่ยค่ะ ถุงละยี่สิบห้ากิโล แต่ว่าเราเราจะเราจะแบ่งเป็น ตั้งละห้ากิโล แต่เราทำเป็นสองมัดอะค่ะ นี่ สองโลครึ่ง สองโลกับสามโลนะคะ สองโลสี่ สองโลห้า นี่สองโลครึ่ง สองโลห้า สองโลหก ประมาณสองโลหก สองโลเจ็ดนี่แหละค่ะ ก็จะมา มามัดนะคะ แล้วเราก็จะมามัด แพ็คนะคะ เพื่อความเรียบร้อยเราต้องมาทำแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาเราไปแพ็คใส่ถุงแล้วเราจะแพ็คง่ายค่ะ ไม่มีคนถือกล้องให้เราก็วางกล้องไปแล้วก็ นั่งทำนะคะ ให้เห็นภาพว่าเราเวลาที่เรา เย็บผ้าเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมา นั่งเรียงเองนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บเราก็เร่งเย็บเนาะ เร่งเย็บให้ได้ แล้วก็เราก็วางวางวาง แล้วก็มานั่งเก็บอีกทีนึง เนี่ยค่ะ มันหลายขั้นตอนเนาะ ทำผ้าวนถ้าถ้าถ้าขาดถ้าไม่มีเวลานี่คือจบเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ไม่ไม่อยากไม่ทำเนาะ ไม่อยากให้ทำไม่ไม่ให้ทำเลยอะค่ะ เพราะว่าผ้าวนใช้เวลา นี่พอเราได้แบบนี้พอเราชั่งมาแล้ว ชั่งมาแล้วเราก็จะมา มัดไว้นะคะ เราก็จะมาตั้งเป็นตั้งแบบนี้นะคะ พอเรามัดเป็นแบบ ทำเป็นตั้งๆแบบนี้แล้วเราก็จะมามัดไว้เพื่อจะเอาไปแพ็คใส่ถุง ถ้าเราไม่มัดเราก็ใส่ถุงไปเลยค่ะ มันแน่นๆ ก็จะได้แพ็คง่ายๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราอยากได้ความรู้เราต้อง ดูเยอะๆนะคะ ศึกษาเยอะๆเลยนะคะ ศึกษาเยอะๆเพื่อเราจะได้เข้าใจว่างานที่เราจะทำเนี่ย มันยุ่งยาก มันใช้เวลาเยอะ มันยุ่งยาก ยากมากจ้ะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ เราเย็บเสร็จแล้วเราก็มาแบบนี้ แล้วก็มามัดไว้ค่ะ เราก็มามัดไว้ เวลาเราจะไปแพ็คใส่ถุงก็จะได้ง่ายๆนะคะ ง่ายต่อการที่เราไป แพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุงรอพ่อ เดี๋ยวให้พ่อบ้านทำ ให้แฟนทำค่ะ เราก็มัดไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อความง่าย แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ไป มัดผ้าต่อแล้วค่ะ จะต้องไปมัดผ้าเพราะว่านู่นค่ะ ผ้า ผ้าที่เย็บแล้วนั่นนะคะ กองเป็นภูเขาเลย ไม่ได้เย็บวันเดียวนะคะ เย็บหลายวันนะคะ ไม่ได้เย็บวันเดียวนะ เย็บหลายๆวันแล้วค่ะ แล้วก็จะมา มัดนะคะ อันนี้ไม่ได้เย็บวันเดียวนะคะ เย็บหลายๆวันค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยสะสมไป แล้วก็มานั่งมัดทีเดียวเลย หนู หนูไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เย็บมาวันเดียวนะคะ ไม่ได้เย็บวันเดียวนะ ผ้าที่หนูทำเนี่ย แต่ว่าพอผ้าที่เราเย็บเสร็จแล้ว มันเย็บหมดแล้วนะคะ ผ้าที่เราเรียงแล้วอ่ะ เราเย็บเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ต้องมาทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันจะได้เรียบร้อยเวลาที่เราไปแพ็คใส่ถุงนะคะ แพ็คถุงละยี่สิบห้ากิโลค่ะ แพ็คผ้าวนใส่ถุงถุงละยี่สิบห้ากิโล เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่เรามัดแบบนี้ก็ สองโลครึ่งนะคะ สอง สองมัดก็ได้ห้าโลเนาะ ห้าโลก็เป็นห้าแถว ห้าแถวห้าห้ายี่สิบห้าเนาะค่ะ ถุงละยี่สิบห้ากิโล ผ้าวนเนี่ยถ้าเราส่งเองมันก็จะราคา แล้วเราหาตลาดเองก็จะได้ราคาดีค่ะ แต่ถ้าเราส่งตามที่ว่าเราส่งเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะได้ราคาไม่เยอะหรอกค่ะ เราต้องอาศัยแบบสะสมทีละเล็กทีละน้อยเอาแล้วค่อยส่ง ค่อยส่งเจ้าที่เราเคยส่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เจ้า เจ้าที่เราที่อยากได้นะคะ ถ้าอยากได้อยากดูอยากทำผ้าวนก็สอบถามได้นะคะ มาทาง Messenger นะคะเนาะมาทาง Messenger แพรวน้องแพรวค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ